สวัสดีครับ อยู่กับช่องน้องบกม่วง NPV Live นะครับ ทุกชีวิตมีเรื่องราวนะครับผม วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาไปเที่ยว1วันนะครับ ไป น้ำตกหนานสวรรค์นะครับผม ก่อนไปติดตามกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ทางช่องนะครับ ไปติดตามกันเลยครับผม นี่นะครับทางเข้าก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ เป็นของ ชาวบ้านนะครับ ก็มีบริการจอดรถนะครับ ก็วันนี้เราเดินทางมาวันศุกร์นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีคนครับ ถือว่าโอเคมากชอบมากแต่ปกติก็จะมีคนเยอะนะครับ นี่นะครับป้าย น้ำตกหนานสวรรค์ ก็จะมีร้านอาหารนะครับ เขียนชื่อเลยครับ ลงชื่อก่อนเลย อ้าวท่านแย่เลย โอเคเดี๋ยวพ่อเขียนเองก็ได้ ไอ้นั่นนะครับ20มาจำ100ไป อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วครับ ก็คือมัดจำไว้100 บาท แล้วก็ทุกอย่าง20โอเคนะครับ นี่นะครับเส้นทางเดินเข้าไปก็เป็นสวนบรรยากาศสวนนะครับ เป็นสวนที่บ้าน สวนผลไม้ ก็ของชาวบ้านนะครับ นี่ นะครับมาแล้ว นี่คือบรรยากาศ น้ำตกหนานสวรรค์นะครับ ถึงแล้ว
หอมชูเนี่ย
ครับก็ เด็กๆมาเช่าชูชีพกันก่อนครับ นะครับก็มีสะพานไม้ให้เดินลงไปนะครับ ครับต้นไม้ ต้นใหญ่มากนะครับ อายุคงจะเป็น100 ปีขึ้นนะครับแต่ต้นอะไรผมก็ไม่ทราบไม่แน่ใจนะครับ นะครับขนาดลำต้น ก็อยู่ใกล้กับ น้ำตกนะครับอยู่ใกล้กับน้ำตก ครับต้นไม้สวยมากนะครับโน้มลงมาหาน้ำตกนะครับเป็นไม้ใหญ่นะครับ บรรยากาศสุดๆครับเหมาะสำหรับการพักผ่อนมาก นี่นะครับผมยืนอยู่ กลางลำธาร น่าจะเป็นพืชหญ้าเหรอครับหญ้าน้ำเหรอครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับอยู่ที่น้ำตกนะครับก็ มีลักษณะคล้ายๆหญ้าครับแต่ใบจะใหญ่นะครับคือถ้า จะคิดไปเองก็น่าจะเป็นหญ้าทะเลที่พะยูนกินแต่ก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นน้ำจืด นะครับเป็นแหล่งน้ำจืด คือมันอยู่ที่น้ำไหลนะครับ นู่นครับน้ำตก วันนี้เด็กๆก็ปิดเทอมแล้วครับ ก็มีโอกาสก็ได้พามาเที่ยวนะครับพักผ่อน น้ำตกหนานสวรรค์นะครับ วันนี้ได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวนะครับก็ได้เวลากลับนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคมากนะครับกับสถานที่นะครับผม
นอนเอาเป็นเดียว
โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe กดแชร์กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ